ถ้าลำพังมีคาถาอย่างเดียวเป็นหนังสือเขียนออกมาเราไปท่องให้ปากหักเถอะไม่มีขลังไม่เกิดอานุภาพก็มีนี่ตำราวิชาสงครามน่ะว่าว่าจีเดียว่าใครเจริญหัวทาคาถา บทหนึ่งอิติปิโสถอยหลังนะ สิวาคพะโทพุทธนางสานุตนวะเทถาสัตถิรสามธรรมสริปุโรตนุตอภูวิกะโลโตคะสุโนปันสัมนราชชาวิโทพุทธสัมมาสัมหังระหวาคพะโสปิติอินี่อิติปิโสถอยหลัง เจริญได้แสนเก้าหมื่นจบ แสนเก้าหมื่นจบเดินน้ำได้อ่าเราเราจำคาถาบทนี้แล้วเราไปเจริญริมแม่น้ำเจ้าพระยาดูสินับให้ให้คนนับคะแนนให้ให้ครบแสนเก้าหมื่นจบที่เราจะเดินแม่น้ำเจ้าพระยาได้ไหมรับรองก้าวไปโครมเดียวตกจุ๋มเลยน้ำเลยรับรองทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ คือว่าคาถาจะขลังนะมันจะขลังเพียงแต่เป็นตัวบทคาถาแล้วมาท่องกันแล้วจะขลังไม่ใช่ คือว่าคาถาบทนั้นจะขลังนะขลังจากกรณีเหตุหนึ่งผู้ผูกบทคาถานั้นจะต้องถ่ายทอดพลังงานทางจิตลงมาในบทคาถาด้วยอธิษฐานกำกับเรียกว่าทำพิธีวิกัปวิกัปในมนต์บทนั้นขอให้บนบทนี้มีอานุภาพอย่างนั้นอย่างนั้นทีเดียวถ้าผู้นั้นมีกระแสจิตอ่อนการวิกัปของเขาก็ไม่แรงคาถาบทนี้ก็ไม่มีความหมายประการหนึ่ง